ก็จะมีหลายหน่วยงานที่เขามาทำงานร่วมกันนะฮะหนึ่งในนั้นก็จะเป็นกองทัพที่จะเข้ามาทำโครงการตรงนี้ด้วยเมื่อวานก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมนะฮะที่กองร้อยมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์ค่ายพระยอดเมืองขวางที่นครพนมนะครับคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะก็ไปตรวจเยี่ยมตรงนี้เป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดนะฮะ
ค่ะ
โดยมีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองพลตรีนรธิปโพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพลตรีสถาพรบุญชูผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์แล้วก็หน่วยขึ้นตรงไปต้อนรับนะฮะจากนั้นก็ไปเยี่ยมการบำบัดผู้เสพยาเสพติดสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดจังหวัดนครพนมหลักสูตรเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับแล้วก็ไปดูอาคารเรือนนอนให้กำลังใจผู้ที่มารับการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดนะครับโดยทางคุณสุทินเนี่ยพูดถึงการสกัดกั้นยาเสพติดของกองทัพตามแนวชายแดนบอกว่าผลงานที่ผ่านมาน่าพอใจนะครับแต่ว่ายังมียาเสพติดเล็ดลอดเข้ามาได้จึงต้องมีการปรับแผนเพิ่มจุดเฝ้าระวังให้มากขึ้นครับก็จะใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยในการตรวจจับยาเสพติดกระทรวงกลาโหมยินดีสนับสนุนงบประมาณเต็มที่นะครับในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสกัดกั้นการไหลเข้าของยาเสพติดได้จังหวัดนครพนมดำเนินงานด้านยาเสพติดซึ่งตั้งหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ปัญหาข้อขัดข้องต่างๆของหน่วย ในพื้นที่อำเภอชายแดนของจังหวัดนครพนมแล้วก็มอบแนวทางการปฏิบัติแก้ไขปัญหายาเสพติดเน้นการบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานในการแก้ปัญหายาเสพติดร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่นะครับเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์และเป็นรูปธรรมเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลครับ